สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ตอนนี้ Dragon Ball Legends นะครับ ได้ เปิดเผย นะครับ เป็นคำใบ้นะครับ เกี่ยวกับตัวละครที่จะมา ในครบรอบ ห้า ปี part ที่สอง นะครับ ซึ่ง โพสต์นี้เนี่ยโพสต์ได้ตอนนั้น ยี่สิบ นาทีผมก็แคปมาเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ น่าตกใจก็คือแฟนชาวต่างชาติที่เขาเล่นเกมนี้เนี่ย ที่เขาเป็นแฟนดราก้อนบอลเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เปิดคำใบ้มาปุ๊บ เหมือนเขาจะรู้เลยนะว่าเป็นภาคอะไรนะครับ ซึ่งคำใบ้มันก็จะมีเลข เก้าสิบสี่ เนาะ แล้วก็ เลข สิบห้า นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย question mark ซึ่ง เลข เก้าสิบสี่ กับ สิบห้า เนี่ย มันสามารถโยงไป เอ่อ ภาคไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มาเม้นในโพสต์นี้นะ อันนี้ผมต้องยอมรับว่า ผมไปก๊อปความคิดเห็นเขามานะครับ เออ ผมก็แบบ เอ้ย ทำไมเขาคิดได้เร็วจังวะ นะครับ ซึ่ง อ่า ไอ้เลข เก้าสิบสี่ เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเลขของชุดพิกโกโลครับ ชุดพิกโกโลในภาคซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนคำใบ้นี้หมายถึง ภาคซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ที่เพิ่งฉายไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่เป็นภาค movie ส่วนหมายเลข สิบห้า ก็คือไอ้ทหารของเรดริบบอนนะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ๆที่มันโดนหักที่มันโดนปัง เตะท้องนั่นแหละนะครับ เออ ใช่ไหม ตอนที่ไปรับปังอ่ะ เออ นั่นแหละ ที่มันโดนปังซ้อมไปอ่ะ ส่วน เครื่องหมาย question mark คืออะไรนะครับ เครื่องหมาย question mark ก็คือเราต้องอิงไปก่อนว่า เอ่อ หมายเลข เก้าสิบสี่ กับหมายเลข สิบห้า เนี่ย อีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องหมาย question mark คือตัวอะไรนะครับ ก็มันจะมีอยู่ฉากที่ ฉากที่ เอ่อ พิกโกโลที่ใส่หมายเลข เอ่อ เสื้อหมายเลข เก้าสิบสี่ กับ เอ่อ ไอทหารที่ใส่เสื้อหมายเลข สิบห้า เนี่ย อยู่กับตัวละครตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย question mark ก็คือ โกฮังใส่แว่น นะ ก็คือคำใบ้นี้เนี่ยมันน่าจะอิงประมาณว่า ให้หาฉากที่ หมายเลข เก้าสิบสี่ กับหมายเลข สิบห้า อยู่ด้วยกันเนี่ย กับ question mark อีกตัวเนี่ยคืออะไรก็ ตีได้ก็คือเป็นโกฮังใส่แว่น นะครับ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเป็นโกฮังใส่แว่นเนี่ยมาเป็นเอ่อ แอล เอฟ ตัวครบรอบ ห้า ปีเนี่ยผมว่ามันดูธรรมดามากเลยนะ คือไอ้ไอ้โกฮังแว่นเนี่ยมัน มันเป็นตัวแจกฟรียังดีซะกว่า นะครับ หรืออาจจะเป็นโกฮังแว่นแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าหรอ หรือยังไง นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่หรอก เขาไม่น่าจะ เขาไม่น่าจะโยงสมการยากขนาดขนาดเนี้ย ขนาดที่แบบว่า เอ้ย คุณต้องไปดูนะ เก้าสิบสี่ คืออะไร สิบห้า เนี่ยคืออะไร แล้วอีกตัวนึงเป็นอะไรอะไรเงี้ย ผมว่ามันดูแบบ มันดูสมการเกินไป มันดูเวอร์เกินไป นะครับ ผมว่า เขาน่าจะให้เราดูแค่ เก้าสิบสี่ กับ สิบห้า นี่แหละ ส่วนไอ้ question mark เนี่ยผมว่าน่าจะหลอก นะครับ หรือเปล่า เก้าสิบสี่ กับ สิบห้า เนี่ย เออ มันสามารถโยงไปภาคไหนได้บ้าง ซึ่งแน่นอน เราโยงไปได้แล้วนะครับ มันก็คือภาค ซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมอ่ะ เป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่แล้วจะเป็นตัวไหนล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นโกฮังแว่นเนี่ยมันธรรมดาเกินไป เอาแล้วถ้าเป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยที่มันจะเหมาะกับ ครบรอบ ห้า ปีเนี่ย มันจะเป็นตัวไหนดี นะครับ ซึ่งผมก็มองไว้ว่าว่าน่าจะเป็น เออพิกโกโล Orange หรือเปล่า นะครับซึ่งพิกโกโล Orange ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเออเพราะว่าก็ เหมาะมากเลย นะครับคือตัวนี้มันควรจะมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ถ้ามาตอนครบรอบห้าปีก็ โอเค นะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง หรือจะเป็นแกมมาหรือเปล่า นะครับแกมมาหนึ่งกับแกมมาสองแบบสลับตัวกันเล่นอ่ะเออสลับตัวกันเล่นได้ประมาณนี้อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับ หรือจะเป็นเซลแม็กไหม แต่เซลแม็กนี่ผมว่า เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลย เพราะอะไรเพราะว่าเซลแม็กเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตัวใหญ่มาตั้งแต่กำเนิด ตัวใหญ่มาตั้งแต่ คือเริ่มเรื่องอ่ะคือเริ่มมาปุ๊บก็ตัวใหญ่เลยอ่ะ นะครับซึ่งเกม Dragon Ball Legends เนี่ยตัวละครที่มันเป็นตัวใหญ่ๆอะครับ มันจะไม่มีให้เราเล่นเออไอ้ size big big อ่ะมันจะไม่มีให้เราเล่น แต่พิกโกโล Orange อ่ะคือหลายคนน่าจะมองว่าเอ้ยพี่มันก็ตัวใหญ่นี่ทำไมพิกโกโลถึงมีสิทธิ์ที่จะมามาให้เราเล่นได้ เพราะพิกโกโล Orange นะครับถ้าใครใครยังจำได้นะ ตอนมันแปลงร่างเริ่มเลยอ่ะมันไม่ได้ตัวใหญ่ครับ มันตัวใหญ่ตอนที่มันขยายร่างเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพิกโกโลน่าจะมีสิทธิ์ เออส่วนเซลแม็กอ่ะ ผมว่า ยาก ยากมากๆนะหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวที่ผมเอามา ฮาๆเฉยๆนะไม่รู้ใครใครจะลืมไปแล้วหรือเปล่านะผมว่าน่าจะลืมกันไปเยอะนะ นะครับเป็นตัวโจ๊กๆเลยนะครับนั่นก็คือ โกเทนคูดอ้วนแต่ผมว่าไม่น่าไม่น่ามาหรอกนะครับมันเป็นตัวโจ๊กของเรื่องนะหรือจะมาเป็นตัวแจกฟรี อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับเออแต่ถ้ามาเป็น Legend Limited เนี่ยถ้ามาเป็น Legend Limited ท่า แอล เอฟ เป็นท่าเป็นท่านี้ไหม เป็นท่าที่เอาหัวหม่งเซลแม็กไหม <laughs> มันจะฮากากมากเลยนะครับเออแต่ผมว่าไม่น่าใช่หรอกอันนี้ก็น่าจะเป็นมุกเฉยๆแหละนะสำหรับ เอ่อโกเทนคูดนะอันนี้เป็นความคิดของผมคนเดียวนะเออ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับคำใบ้แล้วก็การคาดเดาเนาะส่วนของจริงนะครับ ของจริงเนี่ยตัวละครที่จะมา Official ของจริงเนี่ย ทางตัวเกมจะประกาศวันที่ยี่สิบ มิถุนายนนะครับเวลาสามทุ่มก็ รอดูกันได้นะว่าจะเป็นตัวอะไรส่วนตู้เนี่ย จะมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็คืออีกวันหนึ่งมาเลยถัดไปก็มาเลย นะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็น เหมือนผมหรือเปล่านะครับหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วเรามาดูกันวันที่ยี่สิบว่าตัวของจริงจะเป็นตัวอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปนะครับ